สวัสดีครับ พบกับผมครับ ทิดหนุ่มวัยทองครับ วันนี้ครับพากินพาเที่ยวพารู้จักอาชีพครับ วันนี้พามาเที่ยวที่ตลาดสดสตาร์เลยนะครับ นี่นะครับกิจวัตรประจำวันผมแหละครับเสาร์อาทิตย์มานอนร้านครับ เช้ามาครับก็ต้องมากินน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะครับ นี่ครับวันนี้ครับมาอุดหนุนเหมือนเดิมนะกับป้าส้มเนาะ
จ้า
โอ้ นี่ อันนี้ปาท่องโก๋ครับ ทอดตั้งแต่กี่โมงกี่โมง
ตั้งแต่ตี 4 ถึง 8 โมง
เหรอ นู่นคนทอดอยู่นู่นมา สวัสดีครับลุงบง
มีคนกลับป้า
อ๋อ <laughs> ครับ สวัสดีครับ
ไลฟ์สด
ครับ เนี่ยมา <laughs> ปิดปากเดี๋ยวจะพูดไม่รู้เรื่องนะ จ้า จ้า
ไม่รู้เรื่องเลย
ครับ มีน้ำเต้าหู้ด้วยใช่ไหม
มีจ้ะ
อันนี้สองถุงผมนะที่ผมอุดหนุนใช่ไหม จ้า เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับ แล้วลุงมาทอด ทำเริ่มปฏิบัติงานกี่โมงกี่โมงนะ
ตี 4
เดี๋ยวตี 4 ก็เรียกว่ามากินได้เลยนะ
เที่ยงคืนก็ตื่นแล้ว
เที่ยงคืนนะ
เที่ยงคืนก็ตื่นกันแล้ว
อ๋อ ครับ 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 ได้ ได้ครับ
นี่ก็ตี 3 ครึ่ง
จ้า ครับ โอ้
ตี 4 ก็ทอด
ดีครับ เห็นเขาบอกคนกินกันทั้งตลาดเลยครับ สำหรับเต้าหู้นะ ครับ มีเต้าหู้ก็ต้องมีกาแฟ เดี๋ยวเราแวะมาที่ร้านกาแฟนะครับ นี่ นี่ นี่กาแฟไข่ลวกของเจ๊แขกใช่ไหม เออ อันนี้ของใครนี่ ของหนูหรือเปล่า
ใช่จ้า ใช่จ้า เนี่ยจ้า
นะ เออ นี่ครับ ผมเช้าๆ มาครับ ก่อนเนี้ยนะ มานี่โดนไข่ลวกหนึ่งครับ แล้วกาแฟครับ พอ
น้ำชา
น้ำชานะครับ เนี่ย เจ๊แขกเขาก็บริการตั้งแต่เช้ามืดกันมากี่โมง
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ตอนนี้มาเปิดตี 4
ตี 4 แล้วเนาะโอเค
ตั้งแต่มีเรื่องโควิดเข้ามา
อ๋อ ครับ ครับ เมื่อกี้ใส่แมสนะ ตอนนี้พอเราจะไลฟ์สดก็เลยถอดออกเนาะ
ใช่
เราทำตามปฏิบัติการทุกอย่างแหละ ครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับ ร้านเจ๊แขกขายดี เพราะนี่น้องนี่นั่งแท่นอยู่นี่เลย ครับ เพราะหล่อปากแดงเนี่ย เออ โอ้ ครับ ไม่เห็นกระจูด้วยครับ <laughs> ครับ ขายดี ขายดีครับ ใช่ ใช่ นี่ เดี๋ยวแวะไปเที่ยวร้านป้ายิ้มนะนี่
บ้านป้ายิ้ม
ป้ายิ้มแกงอะไรวะเนี่ยป้ายิ้ม แกงอะไร หมูยำมะม่วง
ยังไม่ได้ยำเลย ยังไม่
โอ้ แล้วเนี่ยแหละ เนี่ยแหละแกงหน่อไม้
เออ มันเป็นใส่หน่อไม้
ดี แล้วนี่ต้มยำอะไรเนี่ย
ต้มยำปลากระปู ปลาปู
โอ้ แจ๋วเลย แจ๋วเลยครับ นี่ป้ายิ้มอยู่ขายมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งตลาดไหนเนี่ย
ตลาดนู่น
ตั้งแต่ฉันยังเด็กๆ เห็นแล้วเนี่ยครับ เออ เอาครับ นี่ครับ ฮะ จะถ่ายรูปมาเรียกค่าถ่ายดิ <laughs> เนี่ยมาก็ได้นะครับ นี่แผงอยู่ในตลาดสตาร์นะครับ เข้ามาในตลาดสตาร์ครับ คนรู้จักกันดีครับ อยู่แถวถนนแถวสายกลางเลยเนี่ยนะ สายกลางเลยครับ ตลาดสะอาดสะอ้านครับ แล้วก็ระบบการป้องกันโควิดอย่างดีเลยนะครับ เอาละครับ นี่ อันนี้ผมมาเดี๋ยวผมอุดหนุนเขานี่ครับ นี่มีปาท่องโก๋ 10 บาท น้ำเต้าหู้สามถุงเนี่ย ประมาณตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็อีกอย่างครับ ก็ร้านเจ๊แขกนี่ก็คือครับ กับไข่ลวกหนึ่งครับ บำรุงร่างกายนะ ดูเลยแล้วแม่พอไม้แล้วนี่ครับ ไข่ลวกหนึ่งครับ พร้อมกับกาแฟกับชาด้วยครับ นี่แหละครับ เอาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะนั่งกินกาแฟกินชาก่อนนะ เนี่ยนั่งตรงเนี้ยทุกวันนะ เสาร์อาทิตย์ครับ อยู่นี่ประจำเลยเนาะ ไป เดี๋ยวผมจะได้กลับกล้องก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะ ขอตัวกินกาแฟกินอะไรก็พูดคุยแม่ค้าพ่อค้า เดี๋ยวกลับไปเปิดร้านหนุ่มวัยทองเหมือนเดิมครับ บรรยากาศดีๆครับ เข้ามาเที่ยวกันได้นะ ที่ตลาดสดสตาร์ครับ บรรยากาศดีสะอาดสะอ้านครับ แล้วก็ของขายขายดิบขายดีเนาะ วันนี้ครับจากลาพี่น้องไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ